สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก สืบเนื่องมาจากตรงที่ว่ามีผู้ได้แนะนำมาว่าอยากให้ครูทำ pick a card ในเรื่องเกี่ยวกับความรักใน 3 เดือนข้างหน้าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ครูก็เลยจัดให้ตามคำเรียกร้องนะคะ ก็มีลายหลังไพ่3ใบให้เลือกนะคะว่าจะเป็น ลายไหนที่ถูกใจก็เลือกกันเอาไว้ในใจนะคะ ก็ลายนี้นะคะที่เป็นหญิงสาวอยู่ข้างหลังก็เป็นลายที่1อันนี้ก็หญิงสาวอีกเหมือนกันนะคะ เป็นลายที่2นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นใบที่3นะคะ1 2 แล้วก็3เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแต่ละคนนะคะ ที่เลือกกันไว้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนไพ่ที่ใช้ในการทำนายในวันนี้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ชื่อชุดว่าครูยังแกะพลาสติกออกไม่หมดเลยอาจจะเงาเงานิดนึงนะ เดี๋ยวขอแกะก่อน แกะยากเอาเป็นว่าดูไปเลยแล้วกันนะคะ ชื่อ Tarot of Tradition นะคะ ก็ สีค่อนข้างฉูดฉาดต้องพูดอย่างนี้เลย แต่ว่าครูเห็นแล้วครูก็ชอบนะคะ ก็ทำการสับไพ่นะคะ แล้วก็ ดูให้เลยนะคะสำหรับว่าท่านที่เลือกใน ใบที่1นะคะ ใบที่1สำหรับท่านที่เลือกใบนี้นะคะ ท่านที่เลือกใบนี้ว่า ความรักนะคะใน3เดือนข้างหน้านี้ก็คือมกรากุมภาแล้วก็มีนาคมจะเป็นอย่างไร ในหน้าไพ่ออกมาแล้วนะคะ ก็นี่เลยค่ะ จะได้ไพ่4ดาบ 6ดาบนะคะ7ดาบและมหาดเล็ก เหรียญนะคะ บางคนอาจจะแบบตกใจว่าอุ้ยทำไมได้แต่ไพ่ดาบมันจะไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างนั้น คือการได้ไพ่ดาบในลักษณะนี้มันแยกได้เป็น2กรณีได้ยินรถหวอบ้างไม่ต้องแปลกใจนะคะครูเปิดหน้าต่างตอนนี้ก็ เหมือนกับ <laughs> อาจจะมีอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยตรงแถวที่ครูอยู่มันใกล้ถนนใหญ่มันก็จะมีเสียงรถหวอบ้างเสียงอะไรบ้าง บางทีนักเรียนก็แซวตอนสอนบอกว่าครูได้ยินเสียงแตรสามช่าด้วยนะคะโอเคค่ะกลับมานะคะสำหรับความรักนะคะสำหรับความรักเนี่ยต้องบอกว่าการที่ได้ไพ่ในลักษณะนี้ชี้เห็นตรงที่ว่าท่านที่เลือกใบนี้ ท่านที่เลือกใบนี้แสดงว่าในช่วงแรกๆเนี่ยไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่ในเรื่องของความรัก ก็ประมาณว่าเหมือนกับขอเบรกขออยู่เฉยๆแบบเหมือนกับว่าไม่อยากเหนื่อยใจไม่อยากจะอะไรมากในเรื่องความรักแล้วเราอยากอยู่เฉยๆอยากอยู่นิ่งๆอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าคิดว่าตัวเองน่าจะ move on ได้แล้ว หรือในคนที่แบบไม่มีแฟนมานานแล้วก็คิดว่าวางแผนในลักษณะของการท่องเที่ยวอะไรอย่างนั้นดีกว่า คือโดยสภาพของหน้าไพ่เนี่ยแสดงให้เห็นตรงที่ว่า คนที่เลือก ไพ่ใบเนี้ยคนที่เลือกหลังไพ่ลายเนี้ยเป็นคนที่คิดว่าเรา เหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากมีแฟนเท่าไหร่เป็นเพราะคิดว่าถ้าเกิดมีเนี่ยก็จะกลัวว่าจะโดนหลอกเนี่ยมีไพ่ลักษณะนี้คือคิดว่าอาจจะโดนหลอกหรือกลัวเจอรักซ้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นในลักษณะของความไม่ค่อยไว้ใจหรือไม่ค่อยเชื่อว่าเราจะมีรักแท้หรือมีรักที่ดีมาอะไรประมาณนั้นนะคะคือดังนั้นต้องบอกว่าถ้าในคนโสดเนี่ย อาจจะมีแบบ หลังจากเบื่อเบื่อเซ็งๆไปพักนึงก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยนะคะคือคนโสดเนี่ยก็รับคุยแต่แบบคุยแบบ ระแวงระแวงต้องพูดอย่างนี้ก็มีเข้ามาแต่ว่าไพ่ใบนี้มันน่า สนใจนะคะไม่ใช่น่าสงสัยน่าสนใจในแง่ตรงที่ว่าในไพ่ใบนี้มันชี้เห็นถึงตรงที่ว่าบางทีเราไม่ได้คิดว่าเราจะชอบใครเลยแต่บางทีเราอาจจะทำงานหรือเรียนได้เข้าไปใกล้ชิดกับใครบางคนเนี่ยแล้วอยู่ดีๆก็มองเห็นว่าก็น่ารักดีฮะอยู่ดีๆก็สนใจไปเฉยๆเลยดังนั้นในหน้าไพ่ใบนี้มันก็เลยจะชี้เห็นว่าในเรื่องราวของความรักนะบางทีเราไม่ได้คาดคิดอะไรเป็นเพราะว่าเราก็ระวังตัวเราไม่อยากจะเจ็บตัวแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าคนสมัยนี้มันโสดหายากหรืออะไรประมาณอย่างนั้นก็จะเป็นมุมคิดแบบนี้แต่ปรากฏว่าถ้าเวลาจะตกหลุมรักเนี่ยบางทีไปตกหลุมรักกับคนใกล้ตัวหรือคนที่เราเห็นบ่อยๆแล้วเราก็ไม่เคยสนใจมาก่อนแต่พอใกล้ชิดแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าน่ารักอะไรประมาณนี้แต่ถ้า จะเป็นยังไงต่อไปเราก็ไว้กันอีกทีถ้าเกิดว่าใครเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยอยู่ดีๆไปชอบคนที่ เราเคยเห็นทุกวันแล้วเราไม่เคยคิดว่าจะชอบเขาถ้าเกิดว่าชอบก็มาอัปเดตบอกกันนะคะเผื่อครูจะทำอีก3เดือนถัดไปให้นะคะโอเคสำหรับ ก <clears throat> ลุ่มแรกจบไปแล้วนะคะทีนี้เราก็มาดูคนที่เลือกใบนี้นะคะคนที่เลือกใบนี้ลายหลังไพ่เป็นลักษณะนี้มาดูว่าความรัก ในเดือนมกรากุมภาแล้วก็มีนาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะปรากฏว่าไพ่เปิดออกมาแล้วนะคะ กลายเป็นว่าคนที่เลือกไพ่อุ๊ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ มือไปแตะต้องมือไปกระแทกนิดนึง สำหรับคนที่เลือกลายเนี้ย คนที่เลือกลายนี้นะคะในเรื่องของความรักเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยให้ความสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่นะคืออารมณ์จะเป็นในลักษณะตรงที่ว่ามีเข้ามาแล้วก็คบไม่มีเข้ามาฉันก็ลุยทำงานไป คือดูเหมือนว่าเป็นปีที่คนที่เลือกไพ่ใบที่2เนี่ยมีความรู้สึกว่าปีนี้ ความรักเนี่ยไม่ใช่ประเด็นใหญ่มันเหมือนกับว่า อารมณ์ที่เจ้าชะตาคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยจะเป็นเลือกไพ่ใบที่2เนี่ยจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าการที่ว่าไม่ได้มีแฟนไม่ได้ทำให้ชีวิตเรา ขาดหายอะไรไปอะไรประมาณนั้นแต่เป็นในลักษณะตรงที่ว่าชีวิตเราก็สมบูรณ์ดีอยู่แล้วเรามีทุกอย่างอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้ามีเข้ามาเราก็ถือว่าโอเคได้มีคนแลกเปลี่ยนพูดคุยเดินทางท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ยังใช้ชีวิตได้เป็นปกติดังนั้นถ้าถามบอกว่าในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วจะมีคนเข้ามาคุยไหมมีค่ะมีแนวโน้มว่าถ้าเกิดเจอจะเจอจากการท่องเที่ยวจากการเดินทางหรือบางทีก็เป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะโดยส่วนใหญ่แล้วต้องบอกว่า เวลา คนกลุ่มที่2คนที่เลือกใบที่2เนี่ยเวลาพบรักเนี่ย จะเป็นในลักษณะตรงที่พบในช่วงเวลาที่ เหมือนกับว่าเราอยากจะลุยหาเงินลุยทำงานเหมือนกับวางแผนชีวิตไว้แล้วน่ะก็ไม่ได้มีแผนว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเรามีแฟนเราจะอะไรยังไงเรียกง่ายๆว่าวางแผนชีวิตแบบคนโสดไว้แต่ก็จะมีคนเข้ามาพูดคุยซึ่งคนคนนี้ก็มีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์น่าดูเหมือนกันดังนั้นเนี่ยในช่วงต้นเนี่ยถ้าเกิดวางแผนไว้ว่าเราไม่ได้คิดจะมีแฟนเราก็ใช้ชีวิตชิลๆไปนะคะเป็นเพราะว่าเวลาคนคนนี้เข้ามาเขาจะเข้ามาเพราะว่าเขาสนใจในตัวเราตรงที่เราดูแบบชิลๆสบายๆดูเป็นคนโสดดูเก๋ๆอะไรประมาณอย่างนั้นเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมเราก็ถือว่าได้เพื่อนคุยอย่างนี้จะดีกว่านะคะแล้วก็ถ้ามันแปรเปลี่ยนไปเป็นสถานการณ์ใดก็ค่อยว่ากันทีนี้มาถึง คนที่เลือกใบที่3ซึ่งก็คือลายนี้นะคะเราก็มาดูว่าคนที่เลือกใบที่3เนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะในหน้าไพ่เนี่ยต้องบอกว่า คนที่เลือกใบที่3เนี่ย จะเป็นอารมณ์แบบก้ำกึ่งนะคะเหมือนกำลังอยู่ในช่วงกำลังตัดสินใจว่าปีนี้เป็นปีใหม่แล้วในตอนนี้เป็นปีใหม่แล้วก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะจัดแจงชีวิตตัวเองให้ดีกว่าเดิมทั้งเรื่องการเงินการงานความรักคือมีความรู้สึกว่าการเงินเราก็ไม่ค่อยโอเคนะเราน่าจะใช้เวลาไปทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเราก็อยากมีใครสักคนนึงกลายเป็นว่าคนที่เลือกไพ่ใบที่3เนี่ยเลือกไพ่ลายนี้ค่ะกลายเป็นว่าลักษณะความคิดก็คือว่าเอ๊ะฉันจะโสดดีหรือฉันจะมีแฟนดีคือคิดแบบนั้นเลยคือครูอยากจะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วยังไม่ต้องไปรีบคิดว่าเราจะโสดดีหรือเปล่าหรอกค่ะคือเพราะว่าหน้าไพ่มันขึ้นว่ามีคนมาคุยอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยในหน้าไพ่เนี่ยหน้าไพ่ในลักษณะนี้นะคะถือว่ามีคนเข้ามาพูดคุยด้วยก็ถ้าเกิดมีคนเข้ามาพูดคุยก็พูดคุยไปนะคะยังไม่ต้องมารีบตัดสินใจตอนนี้เป็นเพราะว่าบางทีในชีวิตมันอาจจะมีหลายเรื่องอย่างเช่นเราอาจจะคิดในเรื่องตรงที่ว่าเอ๊ะไปต่างประเทศดีไหมเอ๊ะทำงานของตัวเองดีไหมหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทต่อไปคือในคนกลุ่มคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะมีเรื่องหลากหลายต้องคิดทีนี้ก็เลยอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่อยากจะให้เรื่องความรักมากวนใจอะไรประมาณนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะจะโสดดีหรือจะมีแฟนดีแต่ต้องบอกไว้เลยค่ะว่า บางทีในคนที่เลือกไพ่ในใบที่3เนี่ย ก็มีคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เป็นคนอายุมากกว่าหรือบางทีเป็นคนที่แบบมาในรูปแบบที่ว่าสังคมก็คนละแบบกับเราก็ได้เราก็เลยมีการสนใจพูดคุยแต่ยังไม่ต้องถามเรื่องการพัฒนานะคะเป็นเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องการพูดคุยเป็นช่วงสั้นๆแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาคุยแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาก็หายไปแล้วก็คุยกับเราได้ถึง3เดือนแล้วก็มา request กันได้ว่าครูมันมีการพัฒนาอย่างนี้เกิดขึ้นอยากให้ทำไพ่ต่อนะคะก็เป็นลักษณะนี้อ๋อครูลืมบอกไปนะคะว่าคนมีแฟนเป็นยังไงใช่ไหมครูไปบอกแต่ ไปบอกแต่คนที่โสดใช่ไหมคะก็ ขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะคะต้องขอประทานโทษในคนกลุ่มที่1เนี่ยก็จะมีการเขาเรียกว่าต้องเติมความหวานให้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกคือเหมือนกับอยู่ด้วยกันนานแล้วชินต้องเติมความหวานนิดนึงนะส่วนในคนกลุ่มที่2เนี่ยที่ได้ไพ่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่า มีแฟนแล้วถึงแต่งงานแล้วเนี่ย ต้องระมัดระวังเรื่องการพูดในลักษณะที่ว่าควบคุมหรือใช้งานกันมากเกินไปก็จะทำให้มีการถกเถียงกันแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสนะคะส่วนในคนกลุ่มที่3ที่ได้ไพ่เซตนี้เนี่ยโดยส่วนมากจะเป็นการคุยถ้าแต่งงานมีลูกแล้วก็คุยในเรื่องการเงินน่ะว่าเราจะหาเงินยังไงในการส่งลูกต่อ ปรึกษากันในทุกเรื่องเลยต้องบอกว่าถ้าเกิดในคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วแล้วเลือกไพ่ใบที่3เนี่ยจะเป็นในลักษณะคุยเรื่องอนาคตการวางแผนแล้วก็คุยเรื่องการเงินแล้วก็คุยเรื่องเกี่ยวกับการซื้อหาบ้านหรือที่ดินอะไรอย่างนั้นก็ได้ค่ะคือโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะคุยกันมีข้อขัดแย้งกันมั่งดีกันมั่งอะไรอย่างนั้นนะคะโอเคค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่ไว้นะคะทั้ง3ใบนะคะในลักษณะนี้นะคะไพ่3ใบนี้เลือกกันไปว่ามีผลยังไงใคร3เดือนผ่านไปแล้วเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตกับครูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่2มกราคมปี2568ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะสดชื่นเฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะ